งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน เป็นประเพณีที่รวมเอางานบุญพระเวทหรือฮีตเดือนสี่และงานบุญบั้งไฟหรือฮีตเดือนหกของชาวอีสานเข้าไว้เป็นงานบุญเดียวกัน นักท่องเที่ยวจะได้ชมขบวนแห่ผีตาโขนที่สร้างสีสันตื่นตาตื่นใจ การเต้นรำตามท่วงทำนองจังหวะดนตรีที่เร้าใจ การแสดงเอกลักษณ์ของหน้ากากที่โดดเด่น ด้วยศิลปะการแต่งแต้มลวดลาย เน้นสีสันที่สดใสงดงาม จังหวัดเลยได้จัดกิจกรรมถนนผีคนเดิน หรือผีตาโขนโรดเพื่อนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมอันงดงามของชุมชนแห่งนี้ กิจกรรมที่น่าสนใจในปีนี้ วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นพิธีเบิกพระอุปคุต พิธีบายศรีสู่ขวัญเจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียม และแห่ไปวัดโพชัย พิธีเปิดงานบุญหลวง และชมการละเล่นผีตาโขนน้อย วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พิธีเปิดงานและขบวนแห่ผีตาโขน จากชุมชนต่างๆเข้าสู่บริเวณงาน พิธีบายศรีสู่ขวัญพระเวท และอัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง การจุดบั้งไฟบูชาพญาแถน พิธีทิ้งหน้ากากผีตาโขน วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ฟังเทศน์มหาชาติ สิบสาม กัน และทำบุญตักบาตรสะเดาะเคราะห์บ้านเมือง และขบวนแห่กัณฑ์เทศน์ ชาวอำเภอด่านซ้ายและชาวจังหวัดเลยจึงขอเชิญชวนผู้สนใจ เข้าร่วมงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนโดยพร้อมเพรียงกัน
ไปดูวัฒนธรรมที่งามแท้ เป็นศิลปะพื้นบ้านตื่นตาแล ดูของแท้ของจริง Amazing Thailand
ก็จะเป็นการตีกลองเสียงเฉลิมฉลอง